จากคนปกติเนี่ยกลายเป็นคนการเลย เราอยู่ในฐานะของคนที่มีปมด้อยที่สุดของสังคมเป็นเลเวลสุดท้ายของสังคม ว่าเราหน้าเหมือนผีมันก็น่าจะเป็นเรื่องปกติเพราะมันไม่มีอะไรที่จะเปรียบเทียบได้ดีกว่านี้แล้ว ไม่มีความเท่าเทียมกันบนสังคมนี้ไม่มี
หลายคนมักถามว่า ลุงทำใจได้ยังไง ลุงไม่ได้ทำใจได้ แต่ลุงแค่เข้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น และสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับลุง
คือโดนน้ำกรดสาดเมื่อปีพ.ศ. 2540เป็นเพื่อนร่วมงานสมัยก่อนนะลุงทำขายตรงมันก็จะรู้จักคนค่อนข้างมากแล้วการที่เราเป็น upline การเข้าไป take care downline มันเป็นเรื่องปกติแต่ว่าเขาไม่ได้คิดแบบว่าเราเข้าไป take care เขาในฐานะ upline เขาคิดว่าเราเข้าไป take care เขาเพราะว่าเขากับเราชอบกันเวลาเขาบอกเราเราปฏิเสธไปปัญหาเกิดแล้วก็มันก็เลยเดินทางมาถึงการทำร้ายกัน หลังจากโดนน้ำกรดสาดคือเปลี่ยนคือเงินทองหรือว่าเงินเก็บอะไรที่มีเหลืออยู่ก็หมดไปกับการรักษาตัวแล้วการที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงคือเรามองไม่เห็นเพราะตามันต้องโดนเย็บทั้งหมดทุกอย่างมันก็เลยเท่ากับศูนย์ทุกอย่างศูนย์หมดไม่ว่าจะเป็นตัวเราทรัพย์สินเราทุกอย่างศูนย์หมดนะครับใช้เวลาประมาณ5ปีก็เปิดตาขึ้นมาก็มองเห็นเวลามองเห็นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าจากคนมันเหมือนเราข้ามมิติมาเหมือนบุพเพสันนิวาสไหมจากคนปกติเนี่ยกลายเป็นคนพิการเลยคือต้องปรับตัวใหม่ทั้งหมดตาข้างนี้มันก็จะเสียไปเลยตาข้างนี้ก็จะเห็นนิดหน่อยแต่ว่าเขาเย็บไว้เวลาเรามองออกไปเนี่ยมันก็จะมัวๆแล้วก็เหมือนเรามองเราลองเอาหนังสือมาเอากระดาษมาม้วนๆเป็นวงกลมๆแล้วก็มาใส่ตาเราอะครับมันก็จะมีขอบเขตของการมองเห็นประมาณนั้นแล้วก็มันก็จะมีปัญหาอยู่เรื้อรังก็คือตรงนี้จะเป็น skin graft ก็คือหนังตรงที่อื่นเอาขึ้นมาปะแทนหนังเดิมที่มันสูญเสียไปปัญหาก็คือว่าอากาศเปลี่ยนทีมันก็จะเกิดแผลพองตามตะเข็บเนี่ยก็จะเป็นเลือดฝนเข้าหนาวหนาวเข้าร้อนอะไรประมาณนี้ก็จะเกิดปัญหาตลอดครับแล้วก็หูข้างนี้ก็คือเสียไปเลยคือขาดไปเลยครับ
ตอนนี้คือใช้หูเทียมอยู่
ใช้หูเทียมอยู่ครับแล้วใช้หูเทียมใช้จมูกเทียมแต่ว่าลุงอาจจะใส่เฉพาะตอนที่ลุงไปทำธุระแล้วก็ไปในสถานที่ที่แบบมันจะทำให้เราดูน่ากลัวน้อยลงนะครับ
อืม
สมัยก่อนเนี่ยลุงขายข้าวแกงลุงออกมาขายข้าวแกงเข็นรถข้าวแกงขายอยู่ปากซอยบางขุนนท์13เนี่ยก็จะมีแบบข้าวแกงตะทัดหน้าผีบ้างล่ะอะไรบ้างประมาณนี้แล้วแต่คำพูดอ่ะมันก็จะน้อยกว่ากริยาที่ออกมามากกว่า อย่างลุงไปนั่งกินข้าวตามบาร์ฟู้ดตามห้างต่างๆอย่างเงี้ยเรากำลังนั่งกินเงี้ยปกติบาร์ฟู้ดก็ต้องนั่งรวมกันบางทีบางโต๊ะเนาะบางทีเขาชามมาวางแล้วเนี่ยเขาเห็นเราเนี่ยเขาไปเลยหรือว่านั่งรถสองแถวเงี้ยเวลาเราขึ้นไปนั่งเนี่ยคนข้างๆก็จะสะกิดคนข้างๆให้มาดูเราอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ขึ้นรถก็จะเจอประมาณเนี้ยบางทีรถแน่นแต่เขาก็ไม่กล้ายืนข้างเราเนี่ยเป็นวงตีวงเลยครับ ตีวงให้เรายืนแบบสบายๆเลยครับ การดูถูกการโดนว่าจะง่ายขึ้นสมมุติว่าเขาไม่พอใจเราเนี่ยง่ายขึ้นจากสิ่งที่เราเคยเป็นมาถ้าเราเป็นคนปกติเนี่ยเลเวลที่จะโดนว่าเนี่ยมันจะต้องสูงมากๆแต่อันนี้ไม่ต้องครับเราจะโดนดุง่ายอย่างสมมติเราไปซื้อของอย่างไปซื้อเผือกต้มเนี่ยแล้วถามว่ามีเผือกต้มขายไหมถ้าเกิดเราเป็นคนปกติเราอาจจะโดนว่าไม่มีค่ะแต่ว่าเวลาเราไปซื้อเนี่ยโดยสภาพเนี้ยไปซื้อเธอก็เห็นฉันขายเลยอย่างเงี้ยบางคนก็บอกว่าหน้าตาแบบเนี้ยทำไมต้องมาอย่างลุงเนี่ยลุงโดนน้ำกรดสาดตั้งแต่อายุ 29 ลุงเคยฝันไว้ว่าอยากมีครอบครัวทุกวันนี้ก็ยังฝันอยู่แต่ว่าสมัยก่อนฝันก็คนบอกอายุ 35 ก็จะให้กำลังใจทุกวันนี้คนก็จะบอกว่าทำไมไม่เข้าวัดลุงน่าจะทำอะไรได้ดีกว่าเรื่องพวกนี้กลายเป็นว่าการที่จะหาชีวิตคู่เนี่ยเป็นเรื่องผิดปกติสำหรับคนพิการอันนี้คือความเจ็บปวดเลยนะทำให้ความคิดของคนพิการคนหนึ่งเนี่ยที่ไปคิดแบบคนปกติเนี่ยเป็นเรื่องที่ผิด แล้วถ้าเกิดเราไปตอบโต้อย่างเงี้ยมันยิ่งมีปัญหา เพราะว่าเขาก็จะเดินประชิดตัวเราได้ง่ายเพราะว่าเขาไม่ได้เกรงกลัวเราเพราะว่าเราอยู่ในฐานะของคนที่มีปมด้อยที่สุดของสังคมเป็นเลเวลสุดท้ายของสังคมอยู่แล้ว
ถ้าวันนี้ คุณยังเป็นมนุษย์อยู่ คุณหนีไม่พ้นสิ่งเหล่านี้หรอกครับ
ลุงอ่ะไม่ค่อยจำเรื่องพวกนี้นะครับลุงก็จะไม่ค่อยจำลุงคิดว่าไม่ว่าลุงจะอยู่ตรงไหนไม่ว่าใครจะอยู่ตรงไหนใครจะพูดกับเราว่าเราหน้าเหมือนผีมันก็น่าจะเป็นเรื่องปกติเพราะมันไม่มีอะไรที่จะเปรียบเทียบได้ดีกว่านี้แล้วอะไรเราจะมีธงของเราปักอยู่ว่าไม่ว่าเราจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับชีวิตเราก็แล้วแต่หนักหนาสาหัสใดๆก็แล้วแต่เราจะไม่ฆ่าตัวตายอันนี้คือธงของเราเลยเราจะประคับประคองตัวเองให้ได้มากที่สุดแล้วก็คนที่จะให้ความสุขเรามากที่สุดก็คือตัวเราเมื่อตัวเราต้องให้ความสุขตัวเราเองแล้วเนี่ยเราจะต้องมองโลกอย่างใบนี้แบบไหนต้องค่อยๆเอาความรู้สึกหรือว่าเอาสถานการณ์ปัจจุบันนะค่อยๆลบอดีตออกไปทีละนิดละนิดมันไม่ได้ลบได้ทีละวันนะเราก็ต้องเตือนตัวเองแล้วยอมรับตัวเองว่าเราเป็นคนพิการคนพิการต้องเจออะไรบ้าง แล้วก็มองพวกนั้นนะให้มันเป็นเรื่องปกติให้ได้ไม่ว่าสังคมจะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเราเท่าเทียมกันหรือว่าอะไรก็แล้ว ไม่มีความเท่าเทียมกันบนสังคมนี้ไม่มีมันเป็นคำพูดสวยๆที่ประโลมโลกที่จริงแล้วมันไม่ใช่แล้วก็คนในสังคมก็ไม่ได้ผิดนะมันถูกถ่ายทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นเราคนพิการต้องรับให้ได้นะเราเปลี่ยนแปลงสังคมไม่ได้เพราะสังคมมันคือคนหลายๆคนเอามารวมกันแต่ถ้าเกิดเปลี่ยนแปลงตัวเราเองคนคนเดียวได้อยู่ก็อยากจะบอกกับน้องๆว่าวันนี้เราร้องไห้มากแค่ไหนเราก็ยังเป็นแบบนี้นะครับเราไม่ร้องไห้เราก็เป็นแบบนี้เรามีความทุกข์ก็เป็นแบบนี้เรามีความสุขก็เป็นแบบนี้
อืม
เลือก จะมีชีวิตแบบไหนเลือกเอา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะต้อง balance กันคำบูลลี่มันจะทำให้เราเข้มแข็งคำชมมันจะทำให้เรามีความสุข
ครับ
แค่นั้นคือจบครับ
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืน
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ไม่ทำผู้เสียหายส่งแฉ